ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนถูกปีศาจ ฆ่า ฝันเห็นคนถูกปีศาจฆาตกรรม ฝันเห็นคนถูกปีศาจฆาตกรรมเนี่ยแปลว่าอะไร ฝันเห็นคนถูกปีศาจฆ่าตาย ฝันเห็นคนถูกปีศาจฆ่าตาย ตอนนี้ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าสมัยวัยรุ่น เพื่อนเก่าสมัยวัยรุ่นจะติดต่อมา ท่านมีเกณฑ์จะได้มรดก มีเกณฑ์เกี่ยวกับการซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อคอนโด ท่านมีดวงจะได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ จะได้เจอเพื่อนเก่าสมัยเด็ก ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพธิดาคุ้มครอง มีพระแม่คุ้มครอง มีคนอายุน้อยกว่าเนี่ย อยากจะติดต่อคุณ มีคนอายุน้อยกว่าต้องการที่จะติดต่อคุณ ช่วงนี้มีคนคิดร้ายคุณอยู่ แต่ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับการซื้อรถนะคะ มีดวงเกี่ยวกับการซื้อรถ เลขนำโชค หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง แปด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ